เพชรมรกตก็คือคนเหมือนกับคุณ ผมสงสารลูกน้องของผมจนนอนไม่หลับ เขาชกมวยมา ยี่สิบ ปีไม่เคยมีเรื่องเสื่อมเสีย ตั้งใจใช้อาชีพนักมวยทำมาหากินเลี้ยงดูครอบครัว แต่คำถามของผมคือ วันนี้เพชรมรกตทำอะไรผิดในสายตาคุณ พวกผมผิดมากหรอครับที่ก้าวขาเดินออกจากวัน สิ่งที่ผมได้ตัดสินใจ ผมไปทำอะไรให้ใครต้องเดือดร้อนหรอครับ มันมาถึงจุดที่ผมเองก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน ที่ต้องเห็นนักมวยของผมโดนตามด่า เราเป็นลูกพี่ปกป้องอะไรเขาไม่ได้เลยจริงๆ มันปวดใจนะ มีคนบอกผมว่าให้นิ่งให้เฉย อย่าไปสนใจ อย่าไปใส่ใจกับคำพูดของคนเหล่านั้น ผมพยายามแล้ว พยายามปล่อยวาง คุณลองมาเป็นพวกผมดู คุณจะนิ่งได้ไหม มีคำถามที่ถามตัวเองซ้ำแล้วซ้ำอีก พวกเราทำอะไรผิดวะเนี่ย พวกผมไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใคร คำถามเหล่านี้มันเวียนอยู่ในหัวของผมมาหนึ่งปีแล้วครับ นักมวยของผมทุกคนเขาก็ตั้งใจทำหน้าที่ของเขา ตั้งใจซ้อม ตั้งใจชก ซ้อมก็เหนื่อย ชกก็เจ็บ ชกเสร็จยังโดนแซะได้ทุกไฟต์ สิ่งที่คนกลุ่มหนึ่งกำลังพยายามทำคือกดดันให้เขาอยู่ในสังคมมวยไม่ได้ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ผิดไปหมด วันนี้ผมไม่ได้ขอให้คุณมารักหรือชอบพวกเรา แต่ผมเพียงแค่อยากจะบอกว่าพวกผมก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกๆคน มีชีวิตจิตใจความรู้สึกไม่ต่างกัน ถ้าผมเคยไปทำเลวแล้วคุณมาด่าผม ผมก็จะยอมก้มหน้าก้มตายอมรับในชะตากรรม แต่ผมก็ทุ่มเททำงานของผมมาตลอดชีวิต พยายามทำหน้าที่ของคนมวยคนหนึ่งให้ดีที่สุด แต่เพียงเพราะสิ่งที่ผมเลือกนั้น ไม่ถูกใจกับกลุ่มคนเหล่านี้ สรุปชีวิตนี้มันเป็นของผมหรือเป็นของพวกคุณกันแน่ ขอเถอะนะ หลังจากนี้ให้เกียรติกันเถอะครับ นักมวยไม่ได้มีความผิดอะไร เขาชกไม่ถูกใจคุณก็ให้กำลังใจให้คำแนะนำกัน อาชีพนักมวยมันก็เจ็บอยู่แล้ว ยังต้องมาเจ็บใจกับคอมเมนต์ที่ดูถูกเหยียดหยามกันอีกเหรอครับ นี่คือโพสต์ครับจากเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ออกมาโพสต์หลังจากเกมที่ลูกน้องของเขานะครับไปชกแล้วก็ชนะยอดวิชานะครับในศึก อาร์ ดับเบิลยู เอส ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์จริงๆก็โพสต์แบบสดๆใหม่ๆเลยนะครับ ถ้าเทียบเป็นวันก็คงเป็นวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ นี่คือสิ่งที่เสี่ยโบ๊ทออกมาโพสต์ หลังจากนั้นครับเพชรมรกตเองก็มาโพสต์เช่นกันครับ เพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับโพสต์หน้า Facebook เมื่อวันเดียวกันนี่แหละครับ ห่างกันประมาณสัก หกชั่วโมงได้นะครับ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง เพชรมรกตออกมาโพสต์บอกว่า ผมไม่เคยออกมาโพสต์หรือออกมาพูดอะไรแบบนี้ ตลอดชีวิตของการต่อยมวย ไม่ว่าจะผ่านอะไรมาทุกครั้งผมจะเงียบให้ถึงที่สุด และพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี ผมมีอาชีพคือการเป็นนักมวย ต่อยมวยผมก็ต้องเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวเหมือนคนอื่นๆ ที่ต้องเป็นเสาหลักเป็นหัวหน้าครอบครัว ผมขอบคุณทุกคำติชม ทุกคำด่า ทุกคำดูถูก ทุกคำพูด ไม่ว่าใครจะเข้าใจผมหรือไม่เข้าใจ ผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาอ่าน ผมก็เป็นคนที่มีความรู้สึกครับ เจออะไรมากๆ มันก็ใช่ว่าจะไม่ท้อ ก็แค่อยากระบายบ้างสักครั้ง ผมมีหน้าที่ต่อยมวย ผมก็จะทำเพื่อครอบครัวของผมให้ดีที่สุด ในวันที่ผมยังมีโอกาสทำเพื่อตัวเองและครอบครัว นี่ก็เป็นหัวอกของลูกพี่และก็ลูกน้องครับ ออกมาระบายหลังจากที่โดนกระแสดราม่าอย่างหนักนะครับ ในไฟท์ที่ผ่านๆมาของเพชรมรกตครับ คลิปนี้ไม่ได้มีการเสริมเติมแต่งแต่อย่างใดนะครับ ทุกคำพูดนะครับ ผมไม่ได้แสดงความคิดเห็นใดๆเลย ก็ถือว่าเป็นโพสต์ของเสี่ยโบ๊ทแล้วก็โพสต์ของเพชรมรกตนำมาฝากกันทางช่อง YouTube ครับ สถานีมวยไทย